เจ้าแม่หยกวัดโปรยฝนให้โชคป้าวัย 68 ปี ถูกหวยนับแสนอีกแล้ว เมื่อวันที่ 27 มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดโปรยฝนคลอง 11 ตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี บรรยากาศก่อนวันหวยออกในงวดประจำวันที่ 1 เมษายนที่จะถึงนี้ ได้มีคอหวยจำนวนหนึ่ง ได้มากราบไหว้ขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่หยกแม่ตะเคียนอายุ 100 กว่าปีโดยคอหวยกำลังใช้แป้งลูบคลำบริเวณต้นตะเคียนยืนตายพายอายุ 100 ปีอย่างขมักเขม้นเพื่อหาเลขเด็ด ด้านนางละไมเอี่ยมปานอายุ 68 ปี ชาวบ้านตำบลหนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าตนเองได้มาขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่หยกเป็นประจำ ซึ่งชาวบ้านแถวนี้รู้จักตนเองดี เนื่องจากเจ้าแม่หยกได้ให้โชคตนเองมาตลอด อย่างเช่นเมื่องวดที่ผ่านมา ตนเองได้เลขเด็ดจากเจ้าแม่หยก แล้วนำมาเล่นก็ถูกกันกับชาวบ้านในละแวกนี้เป็นจำนวนมาก โดยป้าถูกทั้ง 64 และ 28 ได้เงินมาจำนวนมาก ดังนั้นวันนี้จึงได้เดินทางมาพร้อมเพื่อนบ้าน เพื่อขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่หยกกันอีกครั้ง ซึ่งจากการที่ใช้แป้งลูบคลำก็พบเลขเด็ดแล้ว และจะนำกลับไปเล่นในวันหวยออกงวดที่จะถึงนี้ แต่ตนเองไม่สามารถบอกเลขที่เห็นได้ เนื่องจากกลัวว่าเลขเด็ดจะเคลื่อน ซึ่งหากใครอยากได้โชคได้ลาภจากเจ้าแม่หยก คงต้องเดินทางมาดูเองจะดีกว่า แต่ส่วนใหญ่เจ้าแม่หยกจะให้โชคแก่ทุกคน ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ